ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์ครับออกอากาศทาง AtDesign Channel สถานีดีไซน์จุดประกายความคิดนะครับ รายการของเราเป็นรายการสดนะครับ เรากำลังสนทนาอยู่กับท่านอุปนายก ของสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งสามท่านนะครับ ช่วงนี้ครับอยากจะแจกหนังสือก่อนครับ หนังสือ Buyer Guide ของเรานะครับ เล่มนี้ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังสือรวบรวมวัสดุก่อสร้างชั้นนำซึ่งหลายๆผลิตภัณฑ์มีอยู่ในงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ รับไปทันทีคนละหนึ่งเล่มครับ ช่วงนี้ขออนุญาตกลับมาคุยกับอีกทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ปองขวัญก่อนนะครับ จะคุยเรื่องของงานอาสาอนุรักษ์
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ปีนี้ของเราอาสาอนุรักษ์จัดแน่นอน
จัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็มจัดหนัก
<laughs> จัดหนัก
จัดเต็มตรงไหนอาจารย์อาจารย์ปอง
<laughs> จัดหนักทุกปี จัดหนักทุกปีค่ะเพราะว่าอาสาอนุรักษ์เนี่ยจะมีน้องๆที่ทำเป็นกรรมาธิการอนุรักษ์ค่ะเขาฟิตมาก
นะ นะครับ ครับ ปีนี้ฟิตเลยนะ
ก็ฟิตทุกปีเลยค่ะ
ฮะใส่รองเท้าผ้าใบ
อืม
ทุกปีนี่ฟิตตลอดนะคะก็จะมีงานงานประจำก็คือรางวัลอนุรักษ์ดีเด่นซึ่งจะ
อ่าครับฮะ งานอนุรักษ์ดีเด่น
ซึ่งจะต่างกับ
มันมันคนละอันกับ
อัน
ของ
สถาปัตยกรรม
ต่างกัน
อาจารย์
ดีเด่นนี่คือคือสร้างใหม่ค่ะ
อันนี้สถา อ่า
แต่
อ่า
อันนี้ของเก่า
งานอนุรักษ์ดีเด่นก็จะจะเป็นของเก่า
คือของเก่า
อ่
ที่เราอนุรัก
ที่
า
ษ์
รีโนเวท
อืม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 
ค่ะที่
ครับ
อนุรักษ์ไว้นะคะอันเนี้ยจะมีทุกปี
ครับ มีทุกปี
ค่ะปีหนึ่งประมาณยี่สิบกว่ารางวัล
ก็จะเป็นตึกเก่าบ้างบ้านเก่า
คือก็
วัดวารามอะไรแบบนี้
อันนี้มีสี่ประเภทค่ะเป็นอาคารก็จะมีวัดเอ่อศาสนสถาน
ครับครับ ครับ
มีอาคารสาธารณะ
ครับ
อืม
มีบ้าน
ครับ
แล้วก็มีเอ่ออาคารที่เป็นพาณิชย์นะคะ
อาคารพาณิชย์ที่เป็นเป็นตึกเก่านะเป็นตึกเก่า
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อาคารนะคะแล้วจะมีชุมชนด้วย
ครับ ครับ
อืม
ชุมชนพื้นถิ่น
อืม
แล้วก็จะมีประเภทบุคคลแล้วก็ประเภทเอ่อองค์กร
เนอะเฮ้ยมันมันเป็นยังไงบุคคล
ก็คือบุคคลที่ที่ดีเด่นทางด้านการทำงานด้านอนุรักษ์ที่มีทั้งองค์ความรู้แล้วทำงานเนี่ยไม่ใช่เพื่อส่วนตัวแต่ว่าเพื่อส่วนรวม
นะ คือคนที่ไปทำ อ๋อ ฮะ ครับ เราจะเราจะเป็นการยกย่องเชิดชูบุคคล
เราก็จะเลือกใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ที่มา
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำงานทางด้านนี้
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นงานอนุรักษ์ดีเด่น
ครับ
ค่ะ
ที่มีอยู่หน้าทางเข้า
ใช่ค่ะเป็นโถงใหญ่เลยแล้วก็มี
หน้าฮอลเลยนะครับเป็นโถงใหญ่
ก่อนเข้าฮอเลย
ทั้งหมดงานอนุรักษ์เนี่ยจะมีประมาณเก้า
อืม
เก้านิทรรศการย่อยในนั้น
ครับ อ่ะคือถ้าเทียบง่ายๆท่านท่านผู้ชมที่เดินเข้าไปในงาน
ค่ะ
หน้างานสถาปนิกไม่ได้เข้าไปในฮอลนะฮะ
หน้างาน ค่ะ
ครับ
จะพบจุดแรกคือจุดอันนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่พอขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ถึงเลยค่ะ
ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานะครับ
เจอเลย
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ผมชอบไปเดินดู
อืม
นะฮะ
ค่ะ
มันน่าสนใจดีมีขายหนังสือมี
ค่ะ
ใช
อะไรพวกนี้
่
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นเกี่ยวกับบ้านเรานะที่เรามันแอบซ่อนอยู่เยอะแยะนะครับ
อืม
เยอะแยะค่ะ
นะครับ มีงานอนุรักษ์ดีเด่นนะครับนอกจากนั้นมีอะไรอีกครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีงานไฮไลท์ปีนี้เป็นปีที่สองก็คืองาน
ไฮไลท์ ไฮไลท์เลย
ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร
เอ้าอันที่คุยกับอาจารย์ปอง
ที่คราวที่แล้วเคยคุยกันในโทรทัศน์นะ
นะฮะ
อ่า
นะฮะ
เต็มๆรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีของใหม่ที่เราไปเจอใหม่
ครับ ไปเจอเพิ่มเติม
เพิ่มเติมค่ะเป็น
อืม
นะครับ
หลักฐานอะไรต่างๆว่าเดิมเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เป็นสุสานหลวงเท่านั้นแต่ตอนนี้เราดูแล้วไปเจอของเนี่ย
อืม ครับครับ
เป็นวัดทั้งวัดเลย และยังนักวิชาการพม่าไปพบในพงศาวดารว่า
ฮะ
มีความเป็นวัดชื่อวัดอโยธยาด้วย
วัดอยุธยา
อ่าเพราะฉะนั้นต้องตามดูใช่
มันก็ใกล้ความเป็นจริง
ใช่
แล้ว
ขึ้นมาอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเปิด
ใช่
ไม่ทำ
เผยหมดเอาว่าไปเจอไปเจอวัด
<laughs> เดี๋ยวตามไปดู
ไม่นะ
ของพระเจ้าอุทุมพร
ครับ
ค่ะ
นะฮะกษัตริย์
อันอันนี้ยังไม่ฟันธงนะคะเพราะ
ยังไม่ ยังไม่
อ่า
ว่าเพิ่งเพิ่งได้ไปเจอ
อ่า
นี่
หลักฐานนะคะ
อ่า อ่าอันนี้อันนี้อันนี้นะฮะนะฮะ
อ่า
เพิ่งได้ไปเจอหลักฐานเพิ่มเติมอันนี้อันนี้คือ
อันนี้ที่ที่เจอใหม่อันนี้ผมภาพนี้ผมไม่เคยเห็นนะฮะ
อันนี้คือเจอปีที่แล้วละ
ปีที่แล้ว
อ่า
แต่ว่าเนี่ยค่ะ
มีมี
นะฮะ
อันนี้ของที่เจอปีที่แล้วแต่ว่า
มากกว่านี้
อ่า
คราวที่แล้วยังไม่ได้เปิดฝา
ฝาพระอบเนี่ยนะ
พระบาท
อัฐิใช่ไหมคะข้างบนขวาเนี่ยค่ะจะเป็นอัฐิ
เอาบนขวานะครับอัฐินะครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้
อืม
จะบอกยังไงอะคะยังไม่ฟันธงแล้วกัน
ก็ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะอยากรู้ว่าทำไมพม่าเขาถึงคิดว่าใช่เนี่ย
นะฮะ นะฮะ อ่า
ต้องมาฟังวันที่สี่ค่ะ
วันที่สี่
วันที่สี่ตอนบ่ายโมงจะจะเชิญนักวิชาการจากพม่ามาสองท่าน
มีอะไรครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะมาพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยค่ะทั้ง
เป็นชาวพม่าเลย โอ
คนคนคนกลางที่ใส่ผ้าถุงอะค่ะผ้าสโลงอะ
้ อ่า
สโลง
ค่ะ
ที่ใส่แว่นใช่ไหมครับ
สโลง
อ่าคนนั้นเลยชื่อคุณบินหม่อง
นะฮะ
เป็น
มิสเตอร์บินหม่องนะฮะ
วินหม่องค่ะเป็นเอ่อเป็นเอ่อผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์โบราณสถาน
ครับ ครับ
ทำมาทั่วประเทศพม่าเลยแล้วข้ามมาทำประเทศไทยด้วยที่ลำปาง
ตอนนี้ก็เป็น partner กับเราไปแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าทำงานกับอาจารย์ปองด้วย
ค่ะ
อาจจะเชิญ มิสเตอร์
วินหม่อง
บินหม่องเนี่ย
วิน
ค่ะ
มาเสวนา
ใช่ค่ะแล้วก็คุณมิกกี้ฮาร์ทอยู่ทางขวาสุดเนี่ยนะคะเป็น
ในวันที่สี่ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์เหมือนกันและเป็นสถาปนิกด้วย
อ่ะ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เชิญมาฟัง
อ่ะถึงแม้ว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องมาฟังก่อนว่าทำไมเขาถึงเชื่อคือ
สำหรับเคส ของ อ่า อ่า
อืม
คือนักวิชาการไทยอาจจะยังไม่เชื่อเพราะยังไม่มีหลักฐานแต่พม่าเขามีแล้ว
อ่า ใช่ครับ อ่ะโอเค
อืม
ต้องมาฟัง
อ่า
วันที่สี่ประมาณบ่ายๆนะ
น่าสนใจ ครับ
บ่ายโมงค่ะ
จันบ่ายโมงนะครับนะฮะก็อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโซนอนุรักษ์นะ
ใช่ค่ะ
ของงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับอาจารย์ปองครับ
มีเยอะแยะเลยค่ะมี
นะฮะ ภาพลายเส้น
งาน ภาพลายเส้นเนี่ยอาจารย์ธีรศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสเก็ตภาพลายเส้นแกก็ไปกับคณะเราด้วย
ครับ อืม เป็นลายเส้นแบบ
เป็นลายเส้นแบบหมึกอะค่ะ
โบราณ
นี่ครับ
ใช้หมึกเป็นอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อืม นี่เหรอฮะ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นเวอร์นาดอก
อ๋อ
แต่
อ๋อวรรณดอกนะฮะ
วรดอก
อันอันของอาจารย์ธีรศักดิ์เนี่ยเดี๋ยวตามไปดูที่งานค่ะสวยมาก
มีโชว์เลยนะ
โชว์ที่งานค่ะ
ไม่
โอ้โหอยากเห็นมากเลย
เพราะว่าแกไปไปวาด
ลาย ลายเส้น
สถาปัตยกรรมโยเดียโยเดียก็คือคนอยุธยาที่ไปอยู่ที่พม่าเขาเรียก
ที่พม่านะครับ
อยุธยาไม่เป็น
เอาเป็นโยเดีย
ก็เรียก
ก็เร
โยเดีย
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 ค่ะ
โยเดีย
อืม
เรียกแบบฝรั่ง
อืมนะครับ นะครับเป็นเป็นเป็น
เป็นภาพประมาณห้าสิบภาพ
เป็น ห้าสิบภาพ
ค่ะ
เป็น original ไหมหรือ
เป็น original เลยค่ะ
หรือเอามาโชว์เลยเหรอ
ค่ะ ใช่
โอ้โหน่าสนใจ
อื้อหือน่าสน
ไปดูไปดูไปดูนะ
อันนี้น่าสนใจยังไม่
นี่เคยคงไม่เห็น
ยัง
พี่ยุทธก็ยัง
เห็นเลยครับ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นนะฮะ
ยัง
ยังครับ
เดี๋ยวต้องไป
ยังครับ
ยังค่ะ
ยังครับ
ดูกันนะฮะ
เลยยังไม่ได้มาให้
ยังครับ
ผมว่าเดินวันเดินวันเดียวไม่พอแล้ว
ดูเลย
ยังครับ
ครับนะฮะ
เนี่ย
โอ้ไม่พอครับ
ผมไปเดินทุกวันเลยนะฮะนอกจากภาพลายเส้นแล้วยังมีอะไรอีกนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้มีน้องๆมาขายของที่ระลึกซึ่งสวยงามมากอะค่ะ
อาสาว่า วรรณดอก อันนี้เป็นปีที่แล้ว
เดี๋ยว
ปีที่แล้ว
ใช่ใช่อันนี้มาให้ดู
นะฮะปีที่แล้วใช้
อ่า
บรรยากาศนะคะ
แสลงทำ
ก็จะมี
นะฮะปีนี้
เนี่ยมานั่ง
น้องๆที่เขาทำวรรณดอกก็คือการเก็บข้อมูลรังวัดทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก import วิธีเขียนมาจากฟินแลนด์
อืม ครับ ครับ อ่า นี่จากฟินแลนด์เลยนะครับ
อ่ะอันไม่ค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นรางวัลอนุรักษ์ดีเด่น
<laughs> อ่า
ค่ะ
นี่นี่รางวัลอนุรักษ์ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะของปีที่แล้วนะคะจะจะเป็นปีนี้ยังไม่เปิดเผยค่ะให้มาดูที่งาน
นะครับ ของปีแล้ว อ่า นี่นี่ดูเป็น
อืม
อันนี้ค่ะเวอร์นาดอก
sample ก่อน
เนี่ยวันนั้น
เห็นไหมคะจะจะเห็นว่าเป็นภาพวิธีเขียนแบบโบราณ
อืม อืม
ใช้ rotring
rotting
อ่า
ต้อง
ผมยังมีอยู่นะ แต่ว่า
ใช่
ต้อง
หมึกมันหมดแล้ว เขียน
แล้ว
ต้องให้
ไม่ได้แล้ว
ก็แล้วก็เขียนค่ะ
เด็กรุ่นใหม่
<laughs> อ่า
เนี่ยจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยซึมซับ
อ่า
อ่า
นะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของสถาปัตยกรรม
นะ อืม
โบราณของเราอะค่ะเป็น
อืม
ครับ
มรดกสถาปัตยกรรมเนี่ยค่ะเยอะแยะเลย
อันนี้อันนี้เข้าเข้าไปดูนะ
ครับ
ปีนี้มากันจัดเต็มเพราะว่า
เข้าไปดู อ่า
มากันประมาณร้อยชิ้น
ร้อยชิ้น
อืม
ค่ะปีที่แล้วยังประมาณห้าสิบ
อ่า เด็กๆ ท่านไหนอยากจะ
ต้อง
ซึมซับในสไตล์พวก่
ใช
ใช
นี้นะ
ค่ะ
่
ผมว่าพวกนี้
หา
เก็บเอาไปใช้นะ
หาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้
หาไม่ได้ค่ะ
นะครับ
ครับหาไม่
สุดยอด
คุ้มคุ้มคุ้ม
ได้แล้ว ครับ
คุ้มค่ามาก
แต่ละคนเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยนะคะเขาทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสองอาทิตย์
นะฮะ อืม สองอาทิตย์เลย
ใช่
อืม
นะครับ
แต่ละคนก็รับผิดชอบไปหนึ่งเพลท
อ่าหนึ่งเพจมา
อืม
ใครจะทำรูปด้านใครจะทำแปลนใครจะทำ
เขียนเลย นะครับ อืม
แฟน
รูปตัด
อ่า
อืม
ก็หนึ่งชิ้นแต่หนึ่งชิ้นเนี่ยใช้เวลาด้วยความเพียรพยายาม
หนึ่งชิ้น แต่ส่วนมากไม่ค่อยมี perspective นะ ผมเห็นเป็นงานงาน
ไม่ค่ะ
ไม่มี
รูปด้านเนี่ยนะ
จะเป็นจะเป็นงานแบบโบราณไงคะโบราณที่ยังไม่มีเขียน perspective
เออ นะเวลาก็มีรูปด้าน
ครับ
นะฮะมิติยังไม่ได้มากนะ
ไม่มี
ใช่ครับ
ฮะ เขียนต้นหมูต้นไม้
ค่ะ
โอ้โห น่ารัก
อ่า
สวย ซุมไก่อะไรพวกนี้นะแต่โบราณนะครับนะครับ
สวยค่ะเขียนแบบโบราณมาร้อยปีแล้ว
อืม
ครับ นี่พูดไปนะ เรื่องราวน่าสนใจทั้งทั้งสิ้นเลยนะครับ นะฮะ และยังมีอะไรครับ อาจารย์เกริ่นๆเป็นเป็นน้ำย่อยอีกหน่อย
มีเอ่อค่ะก็มีงานอนุรักษ์เอ่อหอไตร
อนุรักษ์ หอไตร
วัดอัปสรสวรรค์นะคะอันนี้ก็
ครับ
น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นหอไตรที่สวยงามมีการประดับกระจกเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันจะมี เอ่อเหมือนกับ วิชาความรู้หลายอย่างนอกจากสถาปัตยกรรมที่เป็นไม้แล้วยังมีเรื่องประดับกระจก
อืม ครับ ประดับกระจกสี
เรื่องลายรดน้ำแล้วก็
อืม
อืม
เรื่องจิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวเสร็จปลายเดือนนี้
นะฮะ เสร็จไปเดือนนี้
เสร็จปุ๊บเอามาแสดงเลย
เอามาเลย
อืม
ทันทีเลย
คือเป็นภาพนะคะเป็นภาพ
อ่า ที่วัดอักอัปสรสวรรค์
แต่ว่าถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยในช่วงนี้ไปที่วัดไปดูเขากำลังทำอยู่
ไปที่ไป โอเค โอเคเชิญชวน
ค่ะวัดอักษรสวรรค์จะอยู่ทางฝั่งธน
ฝั่งธน
ค่ะ
ข้ามไปนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นส่วนของอาจารย์ปอนะครับ
อืม
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
นะฮะ
<laughs> เยอะ
เกินแค่นี้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยว
เยอะครับ
นะฮะ
ตามไปดูเยอะแยะ
พี่เยอะมีเยอะมีเยอะ
นะฮะ
มีเก้านิทรรศการ
อ่า ต่อไปอีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งผมชื่นชอบมาก ปีที่แล้วพี่อู๊ด
ครับ
ทำเรื่องบ้านใจดี
ครับ
นะฮะ ทำไมต้องอยู่ดีหรือเปล่า บ้านใจดี
ฮะ อ่า
ปีนี้ไม่ใช่บ้านใจดีแล้ว
ครับ
อืม
พี่อู๊ดมีไอเดีย
เรา
ของอะไรมาเสนอครับ
เราเปลี่ยนเป็นทาวน์เฮาส์ใจดีนะครับเนื่องจาก
ทาวน์เฮาส์ใจดี
ครับ เนื่องเนื่องจากว่า
นะครับ
จำจำนวนทาวน์เฮาส์ ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่ใช้กัน นิยมซื้อกันนะครับแล้วพักอาศัยมันมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะ
มากที่สุด เหมือนตึกแถวใช่ไหม
ใช่ครับโดยเฉพาะหน้ากว้างสี่เมตร
เอางี้คือคนที่อยู่อาศัยในบ้านเราเนี่ย
ครับ
อยู่ทาวน์เฮาส์ พี่อู๊ดว่ามันมากที่สุด
ครับ
คือคนที่พักอาศัยที่อยู่ในทาวน์เฮาส์เนี่ย
ครับครับ
ปปริมาณทรัพย์เงินที่จะซื้อเนี่ย
ครับ
ได้แค่ทาวน์เฮาส์
ใช่ครับ
มากที่สุด
ถูกถูกต้องเลยครับ
และเป็นทาวน์เฮาส์สี่เมตรด้วย
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ
ตอนนี้เราก็
เราก็เลยจะตอบโจทย์ตรงนี้
ครับก็ได้ตอบโจทย์ว่า เราควรจะทำนะครับบ้านใจดีนะครับสำหรับที่ที่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับหน้ากว้างสี่เมตรเนี่ย
อ่า สี่เมตร
นะครับเพื่อจะได้ให้ประชาชนโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งซึ่งนิยมที่จะซื้อบ้าน
ครับ ครับ
นะครับสี่เมตรตามความสามารถเขานะฮะ
ครับ
ว่าจะดัดแปลงนะครับบ้านอย่างไรนะครับเพื่อให้มันเป็นบ้าน หรือเป็นทาวน์เฮาส์ใจดี นะครับซึ่งมันก็คือเป็นหลักการใช้หลักการของ Universal Design หรือหรือว่า
อ่า ครับ
ยู ดี เนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ
คือดัดแปลงทาวน์เฮาส์ที่ท่านอยู่แล้วนี่แหละ
ครับ
ให้เป็นทาวน์เฮาส์ใจดีซะ
ครับ
เราพูดอย่างนี้เลยให้ให้ให้คนเข้าใจง่ายนะฮะเป็นทาวน์เฮาส์ใจดี
ครับใช่ ครับ ครับ
คืออยู่และสบายใจ
ครับ
นะฮะ เป็นแบบ Universal Design ซึ่ง